เรียกว่างานเข้าเต็มๆครับสำหรับปลื้มนะฮะที่ถูกผู้เสียหายแจ้งความเอาผิดหลังสูญเงินกว่า สิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียว วันนี้ฮะคมชัดลึกบันเทิงก็เลยจัดเต็มเปิดประวัติปลื้มแบบชัดๆกันเลยครับ ต้องบอกว่าปลื้มนั้นเป็นลูกนักการเมืองที่หลายๆคนรู้จักกันดี เพราะเป็นลูกชายคนเดียวของท่านชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบ ของประเทศไทยนั่นเองครับสำหรับปลื้มนั้นนะฮะมีชื่อจริงว่าสุรบถหลีกภัย ซึ่งด้านการศึกษานั้นเนี่ยคุณปลื้มเขาจบการศึกษาในชั้นอนุบาลจากโรงเรียนจิตรลดาและก็เรียนประถมศึกษานะฮะที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและก็มัธยมนั้นจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเดียวกันด้วย รวมถึงโรงเรียนลาดพร้าววิทยาคม แถมสมัยเรียนเนี่ยเขายังเป็นประธานนักเรียนและก็ตั้งวงดนตรีที่ชื่อว่าวงหมากเหนืออีกด้วยครับเขาเป็นมือคีย์บอร์ดของวงครับและก็สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะฮะที่คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนั่นเองฮะสำหรับปลื้มนั้นนะฮะเคยเป็นที่รู้จักในฐานะของเจ้าของช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า VRZO นั่นเอง ซึ่งต่อมานั้นถูกจดทะเบียนเป็นบริษัทเนี่ยชื่อว่าบริษัท VRZO จำกัดครับ ซึ่งเขาเนี่ยเคยแต่งงานกับทัพทีมมัลลิกาจงวัฒนานะฮะอดีตพิธีกรรายการ Strawberry Sheetcake รุ่นแรก ก่อนที่จะกลายมาเป็นพิธีกรหญิงคู่กับปลื้มจนได้แต่งงานกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และก็ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยทั้งคู่ก็แยกทางหย่าร้างกันไป ซึ่งหลังจากหย่าร้างนั้นนะครับปลื้มสุรบทก็ต้องทำงานแบบฉายเดี่ยวและก็ดูแลบริษัทผู้เดียวจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับที่ทางช่อง YouTube VRZO นั้นได้ปล่อยคลิปสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมในปีเดียวกัน ซึ่งทางช่อง VRZO นั้นถือได้ว่าเป็นช่อง YouTube ยุคแรกๆนะครับที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ด ล้านคนเลยทีเดียวส่วนบทบาททางด้านการเมืองนั้นหนุ่มคนนี้ก็บอกเลยว่ามีชื่อเสียงไม่น้อยนะฮะเพราะว่าเขานั้นเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้กับคุณพ่อให้แก่พรรคประชาธิปัตย์อย่างสม่ำเสมอและต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นคุณปลื้มนี่แหละได้ถูกวางตัวเป็นผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์ด้วยในลำดับที่ สามสิบสาม แต่ก็ไม่ได้รับเลือกตั้งเนื่องจากพรรคประชาธิปัตย์นั้นได้สสบัญชีรายชื่อเพียง ยี่สิบ ที่นั่งเท่านั้นครับกระทั่งการลาออกของนายอิสระซึ่งระหว่างที่นายชวนนั้นได้รับเลือกเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรปลื้มเนี่ยก็ได้รับการวางตัวให้ปฏิบัติงานในทีมงานของประธานรัฐสภาโดยบอกเลยว่าระยะแรกนั้นจะให้ดำรงตำแหน่งเลขานุการส่วนตัวหลังจากนั้นในเดือนสิงหาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทรวงวัฒนธรรมก็ได้แต่งตั้งให้ปลื้มสุรบทนี่แหละครับเป็นผู้ช่วยโฆษกกระทรวงวัฒนธรรมนั่นเองและเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่แหละครับหลังจากที่เริ่มงานทางด้านการเมืองไปแล้วหนุ่มปลื้มก็ยังหันไปเอาดีทางด้านการทำธุรกิจลงทุนโปรเจกต์ เอ็น เอฟ ที อีกด้วยที่มีผู้ร่วมลงทุนกว่า สิบห้า ล้านบาทและก็เป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้นั่นเอง